อ่าสวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำอาชีพนะครับหนึ่งอาชีพที่หาเงินได้ไวมากๆนะครับ ซึ่งคลิปก่อนเนี่ยผมก็ แนะนำนะฮะการเก็บ blue herb ไปแล้วนะครับ ซึ่งการเก็บ blue herb เนี่ยก็จะทำเงินได้ประมาณ ห้าแสน เค ต่อหนึ่งชั่วโมงนะฮะ แต่อาชีพเนี้ย เป็นอาชีพที่หาเงินได้ไวกว่ามากนะฮะโดยการวิ่ง quest นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า พระเนี่ยหนึ่งตัวเนี่ยหาเงินได้ไวขนาดไหนนะครับผมผมจะวิ่ง quest ให้ดูหนึ่งรอบนะฮะดูว่าใช้เวลาประมาณกี่ กี่นาทีนะครับ แล้วก็เงินที่ได้เนี่ยเท่าไหร่นะครับ ส่วนคนที่ อยากหาเงินได้เยอะๆก็แน่นอนว่าก็ต้องปั้นพระไว้หลายๆตัวนะครับผม อาชีพพระเนี่ยก่อนหน้านี้ผมก็ก็ไม่นึกว่าจะหาเงินได้เยอะขนาดนี้นะครับผม แต่มาลองลองดูแล้วผมคิดว่าน่าจะหาเงิน มากกว่าหา blue herb เนี่ยอาจจะ สองถึงสาม เท่านะครับผม คร่าวๆอยู่ที่ หนึ่งจุด ห้า เอ็ม นะครับต่อ หนึ่ง ชั่วโมง นะครับ แต่ด้วย แต่จำเป็นต้องสร้างหลายๆตัวนะครับเพื่อมันจะวนวิ่ง quest ได้หลายๆรอบนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาลอง test กันเลยนะครับว่าการวิ่ง quest ของพระนะฮะหาเงินได้เท่าไหร่ในหนึ่งรอบ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพระเนี่ยสามารถรับ quest ได้หลายจุดมากนะครับผมถ้าแบบว่าคนที่ เซียนจริงๆอ่ะผมเชื่อว่าเขาวิ่งวิ่งรับของเนี่ยหลายจุดมากกว่าผม วันนี้ผมจะไปพามาวิ่ง quest แค่สี่จุดนะครับผม ก็จะมีที่คอนะครับ แล้วก็ที่รูดัตนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือที่พอนนะหา Honor Token ประมาณแปดเหรียญนะครับ มูลค่าตอนนี้นะครับหนึ่งรอบเนี่ย ถ้าเป็นที่คอนะครับก็จะได้ ได้คอกับอนโนนผ่านมาเนี่ยประมาณ สี่สิบ เค นะครับแล้วไปรูดัตอีก สี่สิบ เค นะครับ แล้วมาเก็บแปดเหรียญเนี่ยแปดเหรียญเนี่ยตกแล้วราวๆประมาณห้า หนึ่งเหรียญเนี่ยมันประมาณ ห้า เค นะครับผม แปดห้า แปดห้าก็สี่สิบนะครับ สี่สิบ เค ทั้งหมดประมาณ หนึ่งแสนสอง สองหมื่นเซนีนะฮะต่อหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวมันเช็คกันดูว่าเวลาที่ใช้เนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาคูณ นับลูปกันว่าหนึ่งชั่วโมงได้เท่าไหร่นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอจับตัวจับเวลาก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเริ่มมันเลย โอเค ไปครับผม อ่าตอนแรกเรารับ quest ที่คอก่อนนะ ถอนถอนใส่ปุ๋ย ถอน ใส่ปุ๋ย เราจะเดินช้านิดนึง ก็จะเสียเวลาตรงเดินเนี่ย เดี๋ยวเราดูว่า หนึ่งรอบเท่าไหร่นะ อันนี้สี่สิบ เค นะฮะ รอบแรก เออไม่ใช่จุดแรก สี่สิบ เค นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปพรก่อนนะฮะ ไปพรเพื่อไปเก็บ Honor Token นะฮะ ตรงนี้ก็ผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีนะฮะ เดี๋ยวจะมาดูว่า Honor Token เนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ ก็คืนนี้จะไม่มีการมีตี monster นะครับผม เราจะไม่ตีมอนนะฮะ เราจะส่ง quest อย่างเดียว แล้วก็ไปที่รูดัสเนี่ยอาจจะต้องเสียเงินประมาณ หนึ่งหมื่น เซนีนะ เพื่อซื้อของของส่ง quest ตรงนี้ต้องรับนะ กดผิดเสียเวลานิดนึง โอเค นี้จุดสอง เขาจะให้เราไปเก็บ เก็บซอสนะครับผม เสียงน่าจะเบานะ เพราะว่าผมนอนนอนอัดค่อนข้างจะไกล ไกลจากลำโพง อาจจะต้อง ถ้าเปิดฟังอาจจะต้องเร่งเสียงนิดนึงนะครับผม โอเค นี่เราได้แล้วสี่เหรียญนะ เหรียญละประมาณ ห้าเค เป็นอย่างน้อยนะฮะ เหรียญ ห้าเค ก็เท่าใบบัวสองใบ จุดนี้เราเก็บไปประมาณบัวแปดใบนะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาส่ง quest ตรงนี้มาสองนาทีกว่าแล้วนะ คือถ้าไม่เสียเวลาเดินนะ มันก็คงจะ โอเค ต่ออะไรเราเราไปที่รูดัสนะ ไปจบ quest ที่สาม สองนาทีสามสิบเจ็ดนาที พอเห็นแบบนี้นะ ผมรู้สึกว่ามันหาได้เยอะ ผมอยากจะทำพระนะฮะ ทั้งสิบสอง ไอ ดี ไปเลยนะ แต่ว่าค่อนข้างจะเสียเวลานะ พระเนี่ย เพราะว่า skill มันเยอะ ถ้าเราสร้างพระโดยไม่ผ่าน high class เนี่ย มันก็จะ มันก็จะมีประโยชน์ไม่มากนะครับผม แต่โอเคมันปั้นไวกว่านะครับ ปั้นไวกว่า ถ้าเราไปผ่าน high class เนี่ย มันจะเสียเวลาเยอะมากนะครับผม แต่ผมเล่นพระมาผมต้องผ่าน high class ทุกตัวนะ เพราะผมว่าเผื่อไว้ทำอย่างอื่นนะ ผมไม่ได้ปั้นพีชมาเพื่อวิ่ง quest นะครับผม โอเค เดี๋ยวจุดนี้นะครับ ตอนนี้สามนาทีนิดๆ ผมตีว่าสี่นาทีแล้วกันนะ อ่ะ เดี๋ยวเราส่ง quest ไม่รู้ว่าเขาเรียก quest อะไรนะครับผม โยโย่เทลเรียกหางหนู นี่ผมมีอยู่พอดีนะครับผมผมก็ส่ง quest ไปเลย โอเค เหลืออยู่เก้าอันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราเราควรจะหาหางลิงเก็บไว้สักอันนึง นะครับไว้สักชุดหนึ่งเผื่อไว้มาส่งรอบหน้า นะครับ อันนี้ก็เหมือนจะช้าไปสักนิดนึงนะครับผมโอเค ตอนนี้จบแล้วนะสี่นาทีนะ ผมส่ง quest เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้เป็นขั้นตอนในการซื้อของเตรียมนะครับผม ผมคิดว่าเราคงไม่ไม่เอามาคิดนะครับ ก็จบ quest นะครับ ตอนนี้ วิ่งมาแล้วสี่นาที เดี๋ยวเราไปคำนวณดูนะครับว่า ตกลงแล้วหนึ่งชั่วโมงนี้เราจะจบลงที่ประมาณเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวผมขอ คำนวณแป๊บนึงนะครับผม สี่นาที เดี๋ยวนะฮะแป๊บนึง หนึ่งชั่วโมงสี่นาทีเนี่ยเราจะวิ่ง quest ได้กี่รอบนะครับผม ก็คือผมเอาหกสิบหารนะหกสิบนาทีหารด้วยสี่จะได้จำนวนรอบออกมานะครับที่ สิบห้ารอบนะฮะสิบห้ารอบรอบละ หนึ่งแสน เค นะครับผม เราว่าเออเราหักหักค่าของแล้วกันหักค่าของที่ส่งที่รูดัสไปสัก ยี่สิบ เค นะครับผม ก็ก็จะได้นะครับเงิน หนึ่งแสน เค ต่อหนึ่งรอบนะครับ เทียบแล้วก็ประมาณเอ่อ เท่าไหร่หนึ่งบาทเจ็ดสิบสตางค์นะครับ ประมาณนี้ ก็ สิบห้ารอบใช่ไหมฮะต่อหนึ่งชั่วโมง ก็จะได้เงินมาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เอ็ม นะครับ เอ๊ะเดี๋ยวอ๋อผม ผมใส่ตัวเลขผิดไป นะฮะหนึ่งแสน เค ผมใส่เลขร้อยไปมันก็เลยคูณได้พันห้าโอเค สรุปนะฮะก็คือ quest เนี้ยพระหนึ่งรอบนะหนึ่งชั่วโมงนี่หาเงินได้ราวๆ หนึ่งจุดห้า เอ็ม นะครับผม ก็คือ สิบห้าตัวต่อหนึ่งชั่วโมง นะครับแต่ถ้าเรามีของพร้อมนี่มันก็จะใช้เวลาลดลงมากกว่านี้นะครับผม ก็คือ <coughs> สรุปว่านะครับ อาชีพพระนี้เป็นอาชีพที่ทำเงินได้ค่อนข้างจะ โอ้ผมก็เซอร์ไพรส์มากๆนะเพราะผมก็เพิ่งจะเอามานำวิ่ง quest แบบนี้นะฮะก็ทำเงินได้มากกว่าหา blue herb สามเท่าตัวเป็นอย่างน้อยนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ